สี่
กราบสวัสดีครับ กับผมเป็นตัวแทนของพนักงาน Waterside ทุกๆคนนะฮะ และนี่คือ เจ้าของร้านผู้ใจดีของเรา คุณยุ คุณนิด คุณเปิ้ล คุณเนย คุณเนียบนะฮะ และทีมงาน Waterside ทุกๆคนนะครับ วันนี้ เรามาร้องเพลงนี้ให้แม่ เราต่างครอบครัวมานะครับ ส่งเพลงนี้ให้กับพ่อแม่ที่บ้าน ร้องพร้อมกันนะครับ
ไปไกล แม้เพียงครึ่งวัน
ส่งรอยยิ้มให้ท่านด้วยนะครับ
ให้กายเรา ใกล้กันให้ดวงตาใกล้ตาให้ดวงใจ เราสองเชื่อมโยงผูกพัน สิ่งใดๆโลกนี้ไม่มี
อ่ะทำมือเกาหลีด้วย
อิ่มอกอิ่มใจ อิ่มรักลูก
อ้าวเห็นกล้องโบกมาให้กล้องเลยครับ
น้ำนมจากอก อาหารของความอาภรณ์
ส่งใจไปให้แม่นะฮะ พร้อมกันนะครับด้วยรอยยิ้ม
สอนสั่ง
ยิ้มเข้าไว้
ให้เจ้าเป็น เด็กดีให้เจ้ามี พลัง ให้เจ้าเป็น ความหวังของแม่ต่อไป ใช่เพียงอิ่มท้อง ที่ลูกรำร้องเพราะต้องการไออุ่น อุ่นไอรัก อุ่นละมุน ขอน้ำนมอุ่น จากอกให้ลูกดื่มกิน
อ้าวทำรูปหัวใจเลิฟหน่อยครับ โยกตัวไปด้วย
ร้องได้นะทุกคนร้องได้
หัวใจเกาหลีด้วยหัวใจเกาหลีด้วยหัวใจเกาหลี ใครมีพ่อแม่ที่ต่างประเทศนะหัวใจเกาหลีด้วย ยิ้ม
เราใกล้กันให้ดวงตาใกล้ตาให้ดวงใจ เราสองเชื่อมโยงผูกพัน
ดังๆหน่อยไม่ได้ยิน
เจ้าเป็น เด็กดีให้เจ้ามี พลัง ให้เจ้าเป็น ความหวังของแม่ต่อไป ใช่เพียง ท้อง ที่ลูกรำร้องเพราะต้องการไออุ่น อุ่นไอรัก อุ่นละมุน ขอน้ำนมอุ่น
เจ้านายให้ไป
จากอกให้ลูกดื่มให้กิน
ไปทางไหน
ขอน้ำนมอุ่นจากอกให้ลูกดื่มกิน
โอ้
สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีคุณแม่ด้วย วันนี้วันแม่นะครับก็ขอทุกท่านนะฮะส่งใจมอบรอยยิ้มมอบความคิดถึงผ่านเพลงนี้ แล้วก็ภาพนี้ไปให้ทุกท่านที่อยู่ทางบ้านนะฮะ นี่คือครอบครัว Waterside นะครับ และจะต่ออีกเพลงนี้เป็นเพลงอมตะที่สุดนะครับ ค่าน้ำนม ข้างหน้านั่งสวยมากลูก
เอาไป
โบกถงไว้
คุณอันใหญ่หลวง ที่เฝ้าห่วงลูกแต่หลังเมื่อยามนอน
ค่าน้ำนม
มันหลายเวอร์ชันนะ
เราจะมีเวอร์ชั่นใหม่นะฮะอันนี้มา soft ๆก่อน
เอาอันนี้เวอร์ชันคนแก่แล้วกัน ลองแบบลากยาวนะ
ไม่ผมต่อยาวเลยนะผมไม่ตัดตอนนะ
โอ้ไม่มี <laughs> ไม่มีเวอร์ชัน เอาของก๊อตแล้วกัน
เอาละ นุ่มที่สุดแล้วเพลงนี้ ฟังจากดนตรี ค่อยๆโยกนะฮะตามจังหวะ
โอเคโยกซ้ายโยกขวา แบบนี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง แม่เฝ้าห่วง
ดังๆครับ
ลูกแต่หลังเมื่อยามนอน
ข้างหลังโยกหน่อยแล้วใส่ จับมือด้วยครับจับมือคุณแม่นะฮะจับมือกันประสานมือกันหน่อยแล้ว
ลูกน้อยนำเป็นให้ข่าวเพลงไปจนไกล แม่เล็กจนโต แม่ถนอม แม่ไทยท้องลูกเธอแต่รักลูกฝากหัวใจ เติบโต เล็กจนใหญ่ นี่แหละนะ อะไรไม่ใช่เลยนะเพราะค่าน้ำนม ควรคิดพินิจให้ดี ค่าน้ำนมแม่นี้ จะมีอะไรเหมาะสม โอ้ว่าแม่จ๋า ลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสมมาเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน
อ้าว
ค่าน้ำนมควรให้ลูกฟัง
อ่ะผมเข้ามา
แต่ เมื่อหลังที่รังถึงฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน บัว เรียนภาพเพียงจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่
เอาหมดเลยทุกรูขุมขนเลยชายเอ้ยเอาฟันเฟิร์นรอยยิ้มใครต้องยิ้มเห็นฟันนะฮะ อ้าว
คิดถึงค่าน้ำนม
ไม่เกินก่อน
มองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อย ค่าน้ำนมควรให้ลูกฟัง
โยกตามจังหวะครับ
แต่เมื่อหลังที่ห่างถึงฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน บัว เรียนภาพเพียงจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่เอ๋ย
อ้าวสวัสดีครับคุณแม่นะครับสวัสดีครับ
อันนี้เป็น นักร้องวันนี้นะ
อ้าวสวัสดีวันแม่ครับคุณพี่สุนทร
สวัสดีครับ วันนี้เลยให้คุณพี่สุนทรร้องเพลงเลย
สวัสดีครับ ที่เฝ้า นอนเพล แม่ เรา ละเห กล่อมลูกน้อยนอนเพลไม่ห่างหันเห ไปจนไกล แต่เล็กจนโตแม่ถนอม
หลังนี้ไป
ควรคิดพินิจให้ดี ค่าน้ำนมแม่นี้ จะมีอะไรเหมาะสม โอ้ว่าแม่จ๋า ลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสม
ไปไป
น้ำต้มให้ลูก
นึกว่าโซฟา
แม่
สวัสดีครับคุณแม่อ่ะ
ของเราทุกคน
แม่รับไปโอเค
คือผู้ให้ แล้วเมื่อไหร่ แม่ของเราจะได้เป็นผู้รับ
เดินผ่านหน้ากล้องสวัสดี
เราเท่านั้น
ผ่านหน้ากล้อง
ที่จะทำให้ท่านมีความสุข
สวัสดีกล้องเดินกลับเลยครับ
เป็นคนดีและมีความสุขนะครับสุขสันต์วันแม่ครับ
เดินทางนี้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  สวัสดีกล้องด้วยครับสวัสดีกล้องกันครับ
ไม่เคยปรารถนา ที่วังงามพื้นฟ้าเพียงตราเพชร
เดินสวัสดีด้วยครับมา
บัวเปลี่ยนผ้าเพียงจนสิ้น
รักแม่นะครับ
เรื่องในน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่ เอ๋ยสุขสันต์วันแม่ครับ
สุขสันต์วันแม่ครับ
สุขสันต์วันแม่ครับ
ขอบคุณพี่จี๊ดมากค่ะ
พวกเราโชคดีที่มีคุณแม่
หวังว่าวันนี้จะ
น่ารัก
มีความสุขพร้อมกัน
ชื่นใจครับชื่นใจขอบคุณครับ
โอเคอ่ะอันนี้เดี๋ยวอัพขึ้น YouTube ครับขออนุญาตพี่จี๊ดอัพขึ้น
เดี๋ยว แถวนี้
YouTube ของ ครับอ่ะ
แถวนี้โบกมือหน่อยแล้วก่อนกลับ
โอเคอ่ะสวัสดีครับแม่
สวัสดีด้วยสวัสดีด้วย
โอเคอ่ะขอให้มีความสุขในวันแม่ทุกคนนะครับฮะขอบคุณช่างภาพ
คุณยุครับผมด้วยผมด้วยผมด้วย ขอบคุณเจ้านายครับ
อ่ะสวัสดีแม่ตัวเองหน่อยอ่ะ
สวัสดีวันแม่ครับ
วันนี้ไม่อยู่บ้านนะครับคุณแม่แต่ก็ทำหน้าที่เพื่อทุกคนเพื่อชาติด้วยนะครับเพราะเป็นวันแม่แห่งชาติโอเคเพื่อชาติวันนี้วันแม่แห่งชาติ โอเคอ้าวขอทุกคนทำงานมีความสุขทุกคนวันนี้